ผากน,นการนมัาเสการพระรัตนตรัยแล้วต่อไปให้ตั้งกายให้ตรงดำานงจิตให้มัน่นกำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้าเวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกเวลาให้ใจเข้ายาวหรือสั้น ให้ใจออกยาวหรือสั้นให้พยายามรู้อยู่ทั้งนี้พืตการควบคุมสติสัมปชัญญะด้วยการเจริญสมาธิจิตมีความสำคัญอยู่ก็คือหนึ่งศีลบริสุทธิ์ครว่าศีลบริสุทธิ์นี่ไม่ใช่จะมานั่งบริสุทธิ์แต่เฉพาะเวลาที่เจริญสมาธติต้องบริสุทธิ์ตลอดการ รายการที่สองมิยามควบคุมกำลังใจให้รู้ตัวอยู่เสมอว่าเวลานี้เราทำอะไรอยู่และกายควบคุมกำจัจกำลังใจก็ควรจะใช้จิตส่งอยู่ในได้นขงูุสนตลอดเวลาอย่างที่เราทรงศีลเราสมาทานศีลการกำหนดสติสมัจัญา ก็พยายามให้รู้อยู่ว่าเวลานี้สิ่งของเราบริสุทธิ์หรือว,ว่าบกพร่องหรือว,ว,ว่าขาดหรือว่าเส่อมหมองพยายามทําลายเหตุที่คุนทำให้สิ่งขาดเพื่อบกพร่องแลอเสื่อมหมองให้หมดไปสร้างกําลังใจให้อยู่ในอารมณ์ข้อศีลควบคุมศีลได้ปกติอย่างนี้ที่วามีสมาธิในด้านศีลานุสติกรรมฐาน พยายามงัดถ้าเราจะทำจิตทรงฌานแม้วิญญามกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกนี่เป็นของสำคัญอย่างยิ่งจงคิดไว้เสมอว่าเวลานี้ไม่ใช่เวลาคิดเรื่องอื่นเป็นเวลาที่จะรวบรวมกำลังใจคิดเฉพาะจุดใดจุดหนึ่งที่เป็นกุศลเท่านั้นสำหรับการจะฝึกจิตให้เป็นฌานให้จิตมีกำลัง นั่นก็คือการรู้ลมเข้าลมออกเวลาให้ใจเข้าภาวนาว่าพุทธนึกเอาในใจเวลาให้ใจออกนึกว่าโท่สงอารมณ์อยู่อย่างนี้จนกว่าจิตไม่สามารถจะคุมได้เมื่อผู้สร้างจริงๆก็เลิกเสียเวลาหลังทำใหม่ใช้เวลาควบคุมกำลังใจให้ทรงสติสัมปชัญญะอยู่อย่างนี้เป็นปกติ เระมานวาระละสามนาทีห้านาทีสิบนาทีเป็นพอแต่ถ้าใด้ดีกว่านี้มากใช้เวลาได้มากกว่านี้ก็เป็นการดีแต่ว่าจะจิตฟุ้งซ่านจริงๆบังคับมันอยู่ก็ตอนเลยกกเป็นการกยึดจุนนี่เป็นการเจริญสมถะในตอนต้นแต่ว่าคำว่าตอนต้นในที่นี้ก็มีผลถึงพรม,มโลกไม่ใช่ของเบา นี่สำหรับนักปฏิบัติใหม่หรือว่านักปฏิบัติเก่าก็ต้องทำสม่ำเสมอกันใหม่หรือเก่าไม่ทราบในการคุมอารมณ์ลมหายใจเข้าออกมีความสำคัญแม้แต่องค์สมเด็จพระพัลวันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงซตัดว่าสาลีพุตะดูก่อนสาลีบุตร <c oughs> เราเองก็เป็นผู้มากผู้ได้นาปานสติ ก็หมายความว่าพระองค์เองเป็นระ้ได้เจ้าแล้วก็ทรงนึกถึงลมหายใจเข้าออกตลอดเวลาร่างการกำหนดลมหายใจเข้าออกจิตทรงฌานได้แนบสนิทและสามารถระง,งับกายาสังขารท่ทุกเวทนาทางกายเสียได้นี่เป็นเรื่องสำคัญเสำหรับต่อไปนี้ก็จะขอพูดต่อ,อกรรมฐา,าน คืนที่แล้วเมื่อคืนที่แล้วเรามาพูดทิ้งจังหวะไว้ถึงพระน,นาคามีเพียงเล็กน้อยสาหรับพระน,นาคามีนี่้องทำกำลังสมาธิสูงหน่อยที่เรียกนว,ว่าอธิจิตสิขกขาด้วยความจริงท้่เราปฏิบัติกันมาตั้งแต่ตน้นผ่านพระสูนดาบันผ่านพระสกิทาคามี ่อการขาจะก้าวไปสู่พระอนาคามีก็รู้สึกว่าเป็นของไม่หนักเพราะว่าเราปรับปรุงกําลังใจก็ามาเป็นลำดับไม่ใช่อึกอักก็ยังโตก็มาถึงครบรัฐพระนาคามีเลยทีเดียวตอนนี้สำหรับพระอนาคามีก็มีสติบั่นคงเรียกว่าเมธิกิตสิขามีสภานบา่ทิ่งแต่ว่าใช้ปัญญาปานกลาง สำหรับด้านวิปัส,สนานี้ไม่หนักอยู่ในเกณฑ์ปานกลางอันดับแรกกับพิจารณาขันห้าคือร่างกายได้กระลุกกระนาสัญญาสังขารวิญญาณที่เรียกว่าร่างกายของเรารวมความว่าร่างกายง่ายดีื่อร่างกายนี้มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเรา ในร่างกายที่เรามีอยู่มันเป็นปัจจัยของความทุกข์อย่างนี้ก็ต้องใช้ปัญญาเป็นเรื่องพิจารณาไม่ใช่นึกเอาอย่างนี้เฉยๆถ้านึกอย่างนี้เฉยๆมันก็เป็นนกแก้วนกนทองเกินไปใช้ไม่ได้ไม่มีผลกลายเป,ป็นสัพถะไป นี่การใช้ป nach, for not ours, not others, project, own, visor, ัญญาพิจารณาก็พิจารณาดูว่าร่างกายที่บอกไม่ใช่เราไม่ใช่พวกเรามันเป็นยังไงถ้ามว่ารร่างกายแป็นิจจงมันไม่เที่ยงนั่งนึกหาความไม่เที่ยงให้พบความจริงก็ไม่น่าจะติบายกันเคยเป็นเด็กเคยเป็นหนุ่มเป็นสาวกลายมาเป็นคนแก่นี่มันไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงมันอยู่ตามสภาพเดิม ใช้ปัญญานะเวลานี่มันน้อยไม่ใช่จะมัน,นั่งไล่เีกยจะรทุกอย่างมันดูที่มันทําไมจะไม่เที่ยงผมเคยขาวเคยดํามันก็กลับขาวสายตายาวก็กลับสัน้นฟันดีๆมันก็โยกกว่าโครงก็ปวยก็เสียวนี <c oughs> ่ไม่ดีมันก็หักร่างกายเคยกระปีกกระเป่าของสก็สุดโทม เรีเร่ยวแรงเคยดีก็สุดโทมไปความจำสมัยความเป็นเด็กเป็นหนุ่มเป็นสาวความจำดีแก่ก็ลืมเลเือนนี่สนแสดงว่าสภาพร่างกายมันไม่เที่ยงนี้ถ้ามันไม่เที่ยงอย่างนี้ถ้าเราไปยึดว่ามันเป็นเราเป็นของเราคิดว่ามันจะต้องเที่ยงมันจะต้องทรงอยู่ในมากเมื่อเมื่อมันเคลื่อนไปอย่างนี้เราดึงมันไม่ไ,มได้ใจมันก็เป็นทุกข เป็นอนุวัร่างกายถ้าเรายึดถือมันก็เป็นปัจจัยของความเป็นทุกข์นี่เราก็มานั่งทุกข์ไอ้ทุกข์นี่มันเกิดมาจากไหนทุกข์เกิดมาจากตัณหาคือความอยากอยากท้มันทรงอยู่ไม่อยากให้มันเคลื่อนที่ยังไม่ได้มาอยากทามันได้ก็มาเนื่อร่างกายเรามีกําลังน้อยเป็นคนผอมเราอยากกวน อ้วนเกินไปอยากผอมตอนนี้มันไม่อ้วนสมความปรารถนาหรือมันไม่ผอมสมความปรารถนามันก็ลําบากใจทางที่ดีก็ปล่อยมันถือว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาไม่เกิดขึ้นมาแล้วมันจะแก่ก็เชิญแก่มันจะสุดทมก็เชิญสุดทมมันจะป่วยไข้ไม่สบายก็ตามใจมันไม่เป็นเรื่องของมันมันจะตายก็เชิญ ถ้ามันตายไปคราวนี้เราไม่ต้องการมันอีกไว้เจ้านี้มันเป็นทางแห่งความทุกข์เป็นตัวนำมาแห่งความทุกข์เราไม่เคยปรารถนาเราปรารถนาอย่างเดียวคือพระนิพพานไอ้คำว่าพระนิพพานนิความจริงเราไม่คล่องมีอารมณ์คล่องยึดเหนี่ยวเป็นอารมณ์มาตั้งแต่เริ่มต้น นี่การถึงเรือ่อน,นาคามีจะย,ยึดนิพพา์เป็นอารมณ์มันก็เป็นของง,ง่ายๆเพราะมันชินมาแล้วแล้วทำปัญญาแหเหนียเขาไปนิดนอกจากเจนนาวิปัสสนาญาในข้อนี้นี่พูดแต่โดยย่อเวลาจำกัดนี่เราก็หันมามองดูว่าพระอน,นาคามีนะ่ต้องตัดก,กามฉาชันทะได้เดยดขาดความรู้สึกในเพศไม่มี มีเป็นผู้เมียสุจิอันเหือดแห้งแล้วถ้าเราเป็นผู้ชายจะจับกายผู้หญิงหรือเป็นผู้หญิงจะจับกายผู้ชายมีการสมัมผัสสิ่งกันและกันจะไม่มีความรู้สึกในเพิดเลยมันมีสภาพเหมือนกับเราจับวัตถุธรรมดาอนนาคามมีต้องเมีารมอย่างนี้มีการที่ทำให้มีารมอย่างนี้มันยากไหม เราก็ไล่เดียวไปถึงพระสิกิทาคามีเราเริ่มต้นกันมาแล้วเมื่อทั้งความรู้สึกประเภทนี้เบาบางลงไปการผ่านสกิทาคามีเนี่ยมันเบาลงมาแล้วตอนนี้เดี๋ยวกวาดให้มันเตียนลงไปเท่านั้นนี่วิธีเบาทำยังไงวิธีที่วกวาดให้เตียนทำยังไงกวาดให้เตียนเราก็ต้องหันไปดูสมถภา,ภาวนา นี่เรื่องสมถภาวนานี่แม้แต่พระอรหันต์่างก็ยังใช้อยู่จะไปนั่งฟังผูบ้บรรดาทางหลายที่บอกว่าสมถะไม่มีความหมายต้องวิปัสสนาไม่ได้นี่เป็นอันว่าไม่รู้ว่าอะไราคือสมถะไม่รู้ว่าอะไร,าค,ร,ร,รคือวิปัสสนาสมถะคือตัวสมาธินักปฏิบัติจริงๆทงั้งศีลต้องบริสุทธิ์อยู่เสมอสมาธิต้องทรงตัววิปัสสนาญาณต้องแจ่มใส สามรายการนี้เราจะแยกกันไม่ได้แต่ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วไม่มีผลนี่การจะทำลายกามราคะเราก็ต้องใช้สก,กายติฐิสก,กายติฐิเห็นว่าอันตรภาคร่างกายนี้มันเป็นจักรานการสามสิบสอง <c oughs> มันไม่มีสภาพเป็นแท่งทิพ ที่เราเรียกกันว่ากายมันแบ่งส่วนออกเป็นหัวบ้างเป็นแขนบ้างเป็นขาบ้างเป็นตับไตไส้ปอดสิบบ้างเป็นม้ามสิบบ้างเป็นเลือดเป็นเนื้อสบ้างความจริงมันมีส่วนๆเราเป็นสามทิบสองส่วนในมีมันร่างกายมันไม่เป็นแท่งทิบมันเป็นส่วนให้การเป็นส่วนเป็นชิ้นเป็นตอนที่เขามาต่อกันเข้ามานี่ พอสมอสีเขาไปเรียนร่างมันก็ชอว่าไม่ใช่ของแน่นอนไม่มีการคงทนถ้าการส่วนใดส่วนหนึ่งอวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายมันสุดโทมนั่นหมายถึงว่าความทุกข์มันจะต้องเกิดก็เพราะว่าเมื่อส่วนใดส่วนหนึ่งมันสุดโทมอาการทําลายตัวมันก็เริ่มขึ้น หมายถึงว่าการป่วยไข้ไมส่สบายมันจะเริ่มร่างกายจะไม่ทรงสุขปกติปกติมันจะเริ่มขึ้นนี่เราไปมองดูทีว่าไอ้ก,การร่างกายที่แบ่งเอาไปสามนิบสามส่วนสารนิตย์สามนิบสองก็ตามถ้าเติมมัตเมมตเกมัตลุงคังมันสมองเข้าไปอีกเท่งแบ่งเปสารนิบสามว่าชิ้นไหนบ้างมันสะอาด ในตอนไหนบ้างมันสะอาดไม่มีสภาพทุกอย่างมันสกรปรกไปหมดร่างกายของคนก็มีสภาพเหมือนซากศพนี่เป็นบวบก,กรรมฐานสองอย่างท่างสมถะและวิปัสสนาไอ้ซากศพที่มันตายไปแล้วน้ำเหลืองออกมาน้ำเลือดน้ำเหลือ,ลองน้ำหนองไหลเหม็นกลิ่นเหม็นคลุง ถ้าการสภาพการอย่างนี้มันมีมาเมื่อคนตายแลือมันมีเมื่อคนยังไม่ตายใช้ปัญญาดูให้พิจารณาดีจะปรากฏว่าไอ้สิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันมีถ้าเราเรายัางไม่ตายหรือว่าคนอื่นยังไม่ตายน้ำเลือดน้ำเหลืองน้ำหนองมันมีอยู่อยู่ในร่างกายแต่ที่ว่ามันยังไม่หลั่งไหลไม่ปรากฏก็ยังมีวิญญาณลธาต เปด็ดวงจิตที่เข้ามาเสิงสถิตอยู่ในร่างกายเป็นตัวควบคุมเขาไว้สั่งให้บรรดาเระสาททั้งหลายควบคุมสิ่งสกดิ์สททั้งหลายเหล่านี้ไม่ให้หลั่งไหลออกมาตอนนี้พอตายแล้วจิตมันออกไปจากร่างหาตัวควบคุมไม่ได้เมือ่อร่างกายตายลงไปธาตุไฟสลายตัวร่างกายยินา เมื่อธาตุไฟสลายแล้วธาตุลมก็สลายหมายความความจริงธาตุลมสลายก่อนธาตุลมไม่มีที่ไหนถ้าไม่มีอากาศไม่มีลมจุดไฟไม่ติดไฟดับเมื่อลมหมดไปไฟดับเหลือแต่ธาตุน้ํากับธาตุดินไอตัวน้ําเลือดน้ําเหลืองน้ําหนองปัสสาวะอะไรพวกนี้น้ําลายเป็นตัวธาตุน้าที่ของที่แข็งแข็งในร่างกายเป็นธาตุดิน มันก็ละ,าล,ะลายด้ำก็ละลายดินเมื่อที่แลกน้ำละลายดินไม่ได้ก็เพราะมีไฟก็้าไปเครื่องอบอุ่นให้ดิงกับน้ํามีการทรงตัวพ้อมระคับประคองกันไว้ไม่แข็งเกินไปไม่อ่อนเกินไปและขณะที่มีไฟก็ต้องมีลมสําหรับพัดเลี้ยงไฟให้ทรงตัวนี่พอตายไปแล้วถ้าไฟท่านลมหายไปเดี๋ยวถ้าท่านดินงถาท่านน้าที่เป็นสติวกัน น้ำก็ละลายดินเมื่อดินสลายตัวไม่สามารถที่ต้านทานูนได้มีความอ่อนเปียกมากขึ้น,นที่สุดน้ำก็ซึมออกจากกายน้ำส่วนนี้ที่เราเรียกว่าน้ำเลือดทำเหลืองน้ำหนองส่งเป็นเหมิงคลุ้งออกมาจากกายเทศททำไมมันจึงเหม็นก็เพราะของในร่างกายเราทั้งหมดร่างกายของคนอื่นทั้งหมดมันมีสภาพสกปรก ถ้าเรายังไม่ตายเราจะพิจนารณาได้ว่าภายในของร่างกายมีแต่ความสกปรกทั้งหมดคือว่าน้ำลายของเรานยามปกติเรากลืนกินได้อม่ในปากได้แต่ว่าพอพูดออกมาจากปากแม้แต่มือของเราเองก็ไม่กลา้าที่จะไปแตะน้ำลายเพราะอะไรเพราะว่าเห็นว่าน้ำลายสปกปรกแล้วถ้าจะถามว่าน้ำลายมาจากไหน ก็มาจากภายในร่างกายเ้าเองเรือน,น้ำลายที่มันมาจากภายในร่างกายเ้าเองน้ำน้ำลายสะอาดหรือว่าสกปรกนี่ส่วนหนึ่งที่เรารลังเกียจกันมากก็คือโจาระ,ะปัสสาวะถ้าหลังไหลมาจากร่างกายแล้วเราลังเกียจจะว่าจะมือเข้าไปแตะเลยหน้าก็ไม่อยากจะหันเข้าไปมองเพราะมันมีสภาพอย่างไง นี่เราก็ดูว่าจาระปับบสสาวะที่มันหลังไหลมันจะร่างกายนั้นมันมาจากไหนลหละมันอยู่ในกายเราหรือว่าอยู่ในกายของคนอื่นมันออกมาจากกายเราเองให้กายเราก็เต็มไปด้วยความสกปรกโสโครกนี่กายของคนอื่นเป็นยังไงสภาพกายของเราเป็นยังไงสภาพกายเขาคนอื่นก็เป็นเช่นนั้นนี่สําหรับสักการะกตานุสติมี ห้าสุภกรรมฐานนี้สำหรับพระนาคามีต้องพิจรารณาควบคู่กันไปกับสก,กายทิฏฐิพิจรารณาให้จิตทรงตัวไม่ไม่ใช่แบบนั่งหลับตาเปล่งน,นะกลางวันกลางคืนตื่นอยู่หลับอยู่หลับตาอยู่ทําให้มีจิตเสมอกันเห็นสภาพตามความเป็นจริงมองเห็นคนพับ ให้เห็นทะลุเข้าไปทั้งภายในเลยจิตนึกเห็นเข้าไปภายในว่าคนทุกคนเต็มไปด้วยความสุขตกๆและคนทุกคนเต็มไปด้วยความทุกคนทุกคน,กคนหาความสุขไม่ได้ทุกข์เพราความหนาวความร้อนความหิวความผู้หายเพราก,การป่วยไข้ไม่สมบายการสูดสรงของร่างกายมีความตราถนาไม่สมหวังมีความตายไปในที่สุด ุกเพื่อประกอบผิดกายงานทุกอย่างนี่มันทุกทั้งหมดมันเป็นตัวทุกข์นอกจากทุกแล้วมันก็ยังจะมีสกปรกเสียอีกแต่นี้เราจะพึงปรารถนาอะไรกับร่างกายที่เต็มไปด้วยความสกปรกร่างกายที่เต็มไปด้วยความทุกร่างกายที่หาความเที่ยงแทนนน้แน่นอนไม่ได้ค่อยๆใช้ใจพิจารณาบนมาวนไปยอ,ยอย่างนี้ พยายามให้เห็นตามความเป็นจริงให้ได้ให้จิตไม่รู้ซึ้งถึงความเป็นจริงไม่ใช่นึกเล่นๆนึกจริงๆนึกถึงตัวเราทุกวันแต่เห็นตัวเราแล้วไม่เห็นคนอื่นง่ายเมื่อตัวเรานี่มันสะอาดตรงไหนเนาะสิ่งที่ดึงติดเราติดตาติดใจกันมากก็คือผิวหนังกับผ้านิดเดียว เป็นเครื่องลอยคนเป็นทุกข์ชอบนักก็าผิวมันสวยเป็นงามมันสดมันสวยแต่ว่าผิวที่เห็นว่าสวยจริงๆน่ะสะอาดที่สกปรกเราต้องอาบนามม้ำบ้าหรือเปล่าต้องใช้สบู่มันชำระล,ล,ล้างร่างกายบ้างหรือเปล่าที่เราอาบน้ำาราอาําไมอาบพอร,รู้สึกว่าร่างกายมันสกปรกเราจึงอาบ อาบนานชนะ่างกายเสร็จแล้ววันหลังต้องพักไห,ไหมดีไม่ดีถ้าดูดอนแบบนี้อาจจะว่าแลต้องพันสองครั้งสาครั้งก็ได้ก็งเงื่อมันซึมออกมามันทำให้สุขบกเลือกเงื่อนมันมอยู่ที่ไหนงเงื่อมันมาจากร่างกายหรือมันมาจากที่อื่นก็แม้เงื่อมันก็มาจากร่างกายนี่ใช้ปัญญาพิเจอหนาให้เห็นค่อยค่อยคิด ให้ค่อยนึกเห็นตามความเป็นจริงเราเรียนหาความจริงกันในหลักพระพุทธศาสนาไม่ใช่จะมานั่งโกหกโมทศตนเองไ่เห็นตัวเราและก็เห็นบุคคลอื่นดูหาความเป็นจริงให้พบจนกรทจิตสลดคิดว่าร่างกายของคนและสัตว์เต็มไปด้วยความสกปรกจริงๆเนื้อร่างกายของคนและสัตว์มีทุกจริงๆ ร่างกายของคนสัตว์หาความเที่ยงไม่ได้จริงๆมันมีการสลายตัวเปน็นอะิิศไม่มีใครจะบังคับบัญชาร่างกายให้มีสภาพทรงตัวไม่มีใครกล้าจะสแสดงว่าเราเป็นจะของร่างกายจริงจัง,จงโดยมีการบังคับให้ทรงตัวได้เรานั้นเมื่อร่างกายมันไม่ดีอย่างนี้เราจะไปเมามันเรื่องโกุโลกีวิสัยพระประโยชน์อะไร ถ้าเราต้องการมีคู่ครองไอตัวของเราเองคนเดียวมันทุกพออยู่แล้วไปได้คนอื่นมาเป็นคู่ครองมันก็เพิ่มทุกข์ทุกทั้งภาระที่ร่างกายเขาจะสุดโทรมทุกทั่มภาระที่ต้องอาระกะทบับอารมณ์ที่เราไม่พอใจมันสร้างความหนักใจสร้างสร้างความลำบากใจยอยู่ตลอดเวลานี่เป็นอันว่าร่างกายที่มันทุกข์ร่างกายคนอื่นก็ทุกข์ ร่างกายเราสขปรกเราต้องการขอสะอาดในเมื่อร่างกายเขาบอกคนอื่นสขปรกเราพึงปรารถนามันมาเพื่อประโยชน์อะไรเป็นอันว่าค่อยๆค่อยๆไปค่อยๆพิจารณาจนกว่าจิตจะมีอารมณ์เป็นเอกขตารมณ์โดยนิยมมรับรู้สึกอยู่เสมอว่าร่างกายของเราสกปรกร่างกายเขาบุกคนอื่นเขาสกปรก ร่างกายของเราไม่น่ารักไม่น่าพิสมัยร่างกายของคนอื่นก็ไม่น่ารักไม่น่าพิสมัยร่างกายของเราเป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายของคนอื่นก็เป็นปัจจัยของความทุกข์ร่างกายของเราในที่สุดมันก็ตายร่างกายของคนอื่นในที่สุดมันก็ตายจะผูกพันมันเรื่องอะไรร่างกายทั้งสองฝ่ายทั้งเราและเขาหลงไหลฝ่ายฝันเมามันรักมันเพื่อประโยชน์อะไร เรารักมันก็ชื่อว่าเรารักทุกเราไม่ใช่รักสุขเราเลือกรักวัสุดีกว่าเอาติดตั้งใจเฉพาะหน้าวางสังขารชร่างกายเสียมุ่งไปผลานิพันธ์อรบรรดาท่านพระธบริษัททุกท่านอารมณ์ขก็อ่านาชามีเบื้องต้นเป็นข้อที่หนึ่งยังไม่จบสำหรับวันนี้เวลาหมดเสียแล้ว ตอนนี้ไปเขาบรรดาในพุทธบริษัททุกท่านตั้งกายให้สงทำรรงจิตให้มันกำหนดรู้ลมไม่ใจเขาออกใช้คำปรวัตนานและพิจารณาตามอัติยายสายจึงกว่าจะได้ยินเทียนยานบอกหมดเวลา